ทุกท่านครับเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ล่าสุดเหมือนว่า karrahboo จะถูกไล่ออกจาก Concrete Boys เป็นที่เรียบร้อย หลังจากถ้าเกิดว่าเราไปดูตอนนี้นะ ไอจง ไอ จี follow follow unfollow กันหมดแล้วครับผม เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังกันก่อนครับ เสื้อ merch WARPGVNG ปล่อยอย่างเป็นทางการแล้วทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้ที่ ไอ จี Warpgvng is over เสื้อของเรานะครับทำมาเป็น free size cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์เล่าให้ฟังเว้ยเงินตรงเนี้ยทั้งหมดผมจะเอามาทำสตูเพิ่ม ใครที่ติดตามช่องเรามาจะเห็นว่าคุณจะเห็น background เนี้ยมา หกเจ็ด ปีแล้วตลอดเวลา หกเจ็ด ปีที่เราทำช่องกันมา ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องไปอีกขั้น สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วครับ ที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาททั้งนั้น ไอ จี Warpgvng is over สามร้อยห้าสิบ ตัวหมดแล้วหมดเลยจัดมาเจอกันจัดไป บอกเลยว่าตลอดเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาครับผม Lil Yatchy ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากผ่านการแนะนำเปิดตัวค่ายของเขาอย่างเป็นทางการในชื่อค่ายที่มีชื่อว่า Concrete Boy ครับผม ที่ยาชีจะค่อยๆมาแนะนำตัวละครในค่ายนี้ให้เรารู้จักอย่างคาโม karrahboo ดี ซี ทู Trill Daf Day และใครอีกหลายๆคนนะฮะ แน่นอนสไตล์ที่แตกต่าง การแต่งตัวที่แตกต่างทำให้ Concrete Boy ครับเป็นที่พูดถึงอีกหนึ่งแก๊ง เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งแรงสำคัญประจำโลกฮิปฮอปเลยแหละ เพราะฉะนั้นครับผมตลอดเวลา สอง อาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าสงสัยกับแฟนคลับทุกคนครับผมว่าทำไมทำไม karrahboo หนึ่งในสมาชิกหญิงสาวของแก๊ง Concrete Boys ครับไม่ค่อยจะไปอยู่กับแก๊งเท่าไหร่เลยคือต้องเข้าใจว่า Concrete Boys เนี่ยลง story เมื่อไหร่อยู่ด้วยกันทุกคนไม่มีการจะไปโผล่ที่ไหนคนเดียวไปไหนไปด้วยไปด้วยกันจริงๆครับผมไอ้สี่ห้าคนเนี้ยแต่สองอาทิตย์ที่ผ่านมาแฟนคลับเขาไปสังเกตไว้ว่า karrahboo ครับจะอยู่คนเดียวเข้าสตูคนเดียว ไม่ค่อยจะโผล่ไปกับเพื่อนเขาเท่าไหร่ มันมีอะไรแปลกไปหรือเปล่าและแล้วสุดท้ายแล้วครับผมเมื่อวานนี้การแสดงคอนเสิร์ตพร้อมกับการประกาศ collab ครั้งสำคัญ ระหว่าง Nike และ Concrete Boys ก็เหมือนจะมาเป็นตัวที่แสดงการ confirm ให้กับเราได้แล้วว่าปัจจุบันครับผม karrahboo ถูกไล่ออกไม่ก็เธอเนี่ยออกจาก Concrete Boys เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะถ้าเกิดว่าเราจะดูกันในคอนเสิร์ตนะครับ karrahboo หายไปไม่ขึ้นไปบนเวทีนั้น แล้วเมื่อผมเนี่ยได้เห็นว่า karrahboo ไม่ได้อยู่ในคอนเสิร์ตนั้น ผมก็กลับไปดูใน ไอ จี ของเธอครับ แล้วผมก็ได้เห็นว่าใน story ไอ จี ของเธอเนี่ยเธอเนี่ย repost story ที่คนไปถ่ายว่าเธอหายไปไหน ถ่ายรูปคอนเสิร์ตไปรอดูเธอแล้วไม่แล้วแท็กเธอว่าเธอหายไปไหน repost ครับ repost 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 และถ้าไปดูใน Twitter อีกก็จะเห็นว่าเธอเนี่ย retweet หลาย ๆ อย่างที่พูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเพื่อนที่พูดเหมือนการถูกหักหลังเว้ย เพราะฉะนั้น ผมก็เลยไปตามดู ไอ จี แล้วก็ได้รู้ว่าหน้า ไอ จี ของ Concrete Boys เอาแท็กเอาชื่อ karrahboo ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนครับผมรวมไปถึง Lil Yatchy unfollow karrahboo แล้ว เรื่องนี้แทบจะ confirm ได้แล้วแหละว่าปัจจุบัน Concrete Boys กับ karrahboo แยกทางกันแล้วครับผม แต่เรื่องที่ผมอยากจะพูดมากที่สุดคือ นอกจาก Lil Yatchy ในแก๊ง Concrete Boys ผมชอบ karrahboo ที่สุดเลย karrahboo เป็นคนที่ผมฟังแล้วมีสไตล์เท่แบกไหว แบกถึงของถึงจริง ๆ และการที่ Concrete Boys กำลังจะเป็นที่โด่งดังอะผมมั่นใจในปี สอง ปีผมว่ามันจะเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ มามีผลให้กับแก๊ง Concrete Boy เองด้วยซ้ำครับผมเพราะในตัว karrahboo ทุกคนได้รู้จักเธอแล้ว Lil Yatchy ทำให้คนได้รู้จักเธอมากขึ้นแล้วและเธอก็เก่งด้วยเพราะฉะนั้นครับอนาคตของเธอผมมั่นใจเลยว่าขึ้นอยู่ที่เธอแล้วเว้ยเธอมีความสามารถพอที่จะดังด้วยตัวตัวเองได้แต่ผมเสียดายที่ Concrete Boy อาจจะไม่ได้ไปถึงภาพแน่นอนในอนาคตมันจะดังครับแต่ถ้า karrahboo อยู่ด้วยมันจะต้องดังกว่าผมมั่นใจแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับการที่ Concrete Boy จะถูกเตะตัดขาตั้งแต่วินาทีแรกเลยเศร้าจริงๆรู้สึกไงคอมเมนต์มาไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเราเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง Peace.